สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มินนี่จะมารีวิวชีทสรุปนะคะ วิชาแรกนะคะจะเป็นสังคมศึกษาป .สี่ นะคะ วิชาต่อไปจะเป็นวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ป .สี่ ค่ะ แล้วเขาก็จะมีสมุดโน้ตเป็นของแถมทุกอันเลยนะคะ สามารถสั่งได้จากไลน์อันนี้เลยสแกนได้เลยนะคะ มีแอดด้วยนะ มีลายในสมุด เออน่ารักมากๆเลยนะคะ สามารถแบบอ่านได้ทั้งวันเลย อ่านยังไงก็ไม่เบื่อนะคะ เพราะว่ามันมีสีสันสดใสนะคะ นี่มีทุกพวกตุ๊กตาน่ารักน่ารักด้วยนะคะ คืออ่านเข้าใจแน่นอนนะ ทุกคนสามารถเลือกปกได้นะคะ แต่ว่าถ้าทุกคนเลือกปกจะเพิ่มอีกราคา ห้าสิบ บาทนะคะ อันนี้ก็จะเป็นปกธรรมดานะคะ ทุกคนสามารถซื้อปกได้เพิ่มแค่ ห้าสิบ บาทเองอ่ะทุกคน ที่เราเอามาเป็นตัวอย่างก็คือปกธรรมดานะคะ วันนี้มินนี่ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย